เสียงบ่น <coughs> เสียงบ่น เสียงชี้ เสียงว่า มันเป็นเสียงที่น่ารำคาญสำหรับคน แต่มันจะมีค่า ตรงที่เสียงนั้นหรือเจ้าของเสียงนั้นลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว เสียงชี้ขุมทรัพย์ ก็ระนึกถึงทีหลัง ถ้าไม่มีชี้ขุมทรัพย์ให้โดยการจุกจิกจู้จี้บ่นว่า ชี้ ดุด่าว่ากล่าวเราก็ไม่ตื่นตัวขึ้น แต่เสียงบางเสียงเราจะไม่ชอบเมื่อเราอยู่ในวัยหนึ่งเหมือนมาขัดความสุขความสำราญของเรา เสียงพ่อแม่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย เมื่อเราอยู่ในวัย อยากวัยคะนองวัยรุ่น วัยหลงวัยละเลงเนี่ย เสียงทั้งหลายมันเหมือน เรื่องบาดหูบาดตาบาดใจสำหรับเราฟังแล้ว ไม่สบาย แต่จะสบายเมื่อเสียงนั้นเจ้าของเสียงนั้นลาลับจากโลกนี้ไปเลยแต่รูปถ่าย มานึกถึงทีหลังถ้าไม่ได้เสียงนั้นมาคอยกำกับดูแลจ้ำจี้จำชัยด่าว่าดุด่าว่ากล่าว เราก็เป็นคนที่ลุกขึ้นมาไม่ได้ยืนขึ้นมาไม่ได้ เสียงบางเสียงจึงมีค่าเมื่อเจ้าของเสียงลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อตอนอยู่ในโลกเสียงนั้นน่าเบื่อน่ารำคาญเหมือนเป็นเสียงที่จุกจิกจู้จี้จู้จ้านวุ่นวายกับชีวิตเรา เราอยากจะประกาศอิสรภาพ ไม่อยากฟังใครอยากจะฟังตัวเอง แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเราจะรู้สึกว้าเหว เมื่อเรามามีภาระหน้าที่ เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำคนไม่มีใครมาบอกมากล่าวมาว่าไม่มีพ่อแม่คอยชี้ รู้สึกว่า ไม่มีคนมาช่วยเราประคับประคองชีวิตที่มันเจออุปสรรคมากๆเนี่ย ไม่มีใครบอกกล่าวเล่าแจ้งเช็ดน้ำตาให้ไม่มี เราต้องต่อสู้เองตัดสินเอง บอกใครไม่ได้ ปรึกษาใครไม่ได้ ถึงเวลานั้นเราจะเห็นคุณค่าของเสียง เสียงที่เขาชี้ขุมทรัพย์ให้เรา ตอนที่เราเป็นวัยรุ่น กำลังคะนองกำลังเพลิดเพลิน เขาบอกให้เราหยุดเราไม่หยุดเขาบอกให้เราอยู่เราไม่อยู่เขาบอกให้เราพอเราไม่พอ เขาบอกให้เราประมาณเราไม่ประมาณเขาบอกให้เราระวังเราก็ไม่ระวัง แต่พอมาถึงจุดหนึ่ง ไม่มีคนบอกเราให้ระวัง เราจะชนโครมเลย เขาบอกแล้วไม่มีคนบอกให้เราประมาณ เราใจแตกเป็นหนี้เป็นสินเสียคนเสียใจ เขาบอกให้เราพอเราไม่รู้จักพอ แล้วเราเสีย เขาบอกให้เราหยุดเราไม่รู้จักหยุด พอมาถึงจุดนั้นเราหยุดเองไม่ได้เพราะไม่มีเบรกรถที่ไม่มีเบรกมันก็ตกเขา มีการชนกัน ชีวิตก็เหมือนกัน ท่านเหล่านั้นเหมือนกับเบรก ผู้มีพระคุณของเราอ่ะเหมือนกับเบรกแต่ตอนเราไม่มองเป็นผู้มีพระคุณมองเป็นผู้ที่ขัดขวางความสุขของเรา ผู้มีพระคุณจึงเป็นผู้ที่ น่าเบื่อหน่าย แต่พอมันนึกถึงจุดหนึ่งเราเป็นพ่อคนแม่คนละนึกออกโอ้กรรมของกู กูไม่เชื่อฟังพ่อแม่กูดื้อด้านดันทุรังพอมีลูกมีเต้าพอเป็นผู้นำคนลูกน้องไม่เชื่อฟัง ลูกเต้าไม่เชื่อฟังก็มานึกถึงว่าโอ้เราเคยทำกับพ่อแม่ดื้อด้านดันทุรังแบบนั้น เพราะฉะนั้นกรรมนั้นก็มาตกแก่เราจะโทษใคร ก็อยากให้ท่าน ขึ้นมาอีกมาบอกเรา เราไม่รู้จะปรึกษาใครเมื่อเป็นปัญหาเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องหน้าที่เรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องสามีภรรยาไม่รู้จะปรึกษาใคร เมื่อท่านมีชีวิตอยู่เหมือนกับปกป้องให้เราทุกอย่างคุ้มครองให้เราทุกอย่างดูแลและทุกอย่างเป็นสติปัญญาคอยป้องกันเหมือนกับแม่ไก่ที่คอยดูลูก ให้ปากเหี่ยวปากกาพ้นปากเหี่ยวปากกาไม่เฉียบเฉียวโฉบ แต่เรารู้สึกรำคาญที่อยู่ในอ้อมอก รู้สึกไม่อิสระ ที่แม่ไก่ปางกลางปีกออกโอบอุ้มลูกที่เหี่ยวเฉียวโฉบหรือกาเฉียวโฉบลงมา เราอยากจะออกไปขัน อยากจะอิสระ <coughs> ในช่วงนั้น แต่พอถูกไฟโลกมันเผาร้อนๆเหมือนยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายด้วยตัวเองจะตัดสินใจอะไรก็ยาก กลัวผิดแล้วมันจะผิดแล้วมันเรื่องผิด ไม่มีใครที่ปรึกษาหารือได้ มนุษย์จะนึกถึง คำสั่งสอนของท่านที่เคยปกป้องคุ้มครองผองเกศาเรา เรานึกถึง พอนึกถึงแล้วอยากให้ท่านมาบ่นมาว่ามากล่าวมาตักเหมือนอาจารย์ พอมาเป็นอาจารย์คนแล้วนึกถึงคุณท่าน นึกถึงภาระที่เราจะต้องแนะนำสั่งสอนคน เมื่อก่อนนี้ท่านก็แนะนำสั่งสอนเราพอเรามาเป็นผู้แนะนำสั่งสอนคนต้องดูอีก เหนื่อยหนัก ในภาระและหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบแก่โลกแก่สังคม แล้วไม่มีครูอาจารย์คอยมา ให้กำลังใจ หรือมาเป็นที่ปรึกษา บางทีมันมนุษย์บางคนจะรู้สึกว้าเหวแต่อาจารย์ยังไม่ว้าเหวตรงที่ว่ามีพระธรรม อาจารย์ยังอบอุ่นอยู่มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง เอาพระธรรมมาเป็นหลักอิงพระธรรม เรื่องไม่เหงาไม่ว้าเหว แต่ถ้าคนบางคนจะอยู่เอ๊ะจะอยู่ยังไงจะทำยังไงจะเหงาจะว้าเหวแต่อิงธรรมอยู่ จะอิงเข้าหลักธรรมทุกเรื่องไป จะทำอย่างไรมันจะอิงธรรมหมดเลยอิงธรรมคือผู้ที่ไม่ห่างเรา มารดาบิดายังจากเรา จากโลกนี้ไป แต่ธรรม ของพระพุทธเจ้าธรรมคำสอนของพ่อแม่ถ้ายังอยู่เจ้าจำได้ สิ่งนั้นก็จะเป็นคติเตือนใจเราให้เราคุ้มครองปกป้องรักษาตน ให้พ้นจากผองภัยทั้งมวล แต่ถ้าเราไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเนี่ย ไปเจอเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหมือนคนเดียวดายเลยอยู่ในโลกอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายคนทั้งโลกก็ไม่มีใครเข้าใจเราแม้แต่คนเดียว มันจะว้าเหว แต่ถ้าคนมีธรรมะแล้วไม่ว้าเหวเลยอบอุ่นตลอดว่าอิงธรรมตลอดเวลาอิงอะไรนะ อิงอะไรนะเหมือนเนี่ยไป จันไปโคราชตอนหนึ่งพาเข้าไปวนเนี่ยไปเห็นในสิ่งหนึ่งซึ่งคนอื่นไม่เห็น สิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดา เราเคยไปเผาผีไหม เราเคยไปเผาศพไหม เราเคยเห็นดอกไม้ที่ประดับประดาศพไหม เคยเห็นใช่ไหม เราได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนั้นบ้าง ดอกไม้ที่ประดับประดาศพอะ ที่โลงศพเห็นไหมเขามีดอกไม้ประดับสวยงามไม่ไปซื้อจากร้านนั่นน่ะแพงไหมพวงหรีดแพงไหม แต่เมื่อหามศพไปเผาแล้วดอกไม้นั้นเอาไปบูชาอีกได้ไหม วางเกลื่อนเลยใช่ไหมไปทิ้งไหนเป็นขยะไหมขยะพิษด้วยใช่ไหม นั่นแหละ ไอ้ตรงเนี้ยคือความจริงของความจริงทั้งมวล ถ้าเราไม่เห็นตรงนี้บ้างเนี่ย มันจะแก้ปัญหาแก้ทุกข์ได้เลย มองเห็นทุกอย่างเหมือนขยะไปหมดเลยขยะวยะธัมมาสังขาราอัปมาเดนะสัมปาเดนะเหมือนเขามีงาน เขามีอะไรก็ตามทีเถอะ ตอนประดับประดาตกแต่งสวยงามมีแต่คนถ่ายรูปใช่ไหม แต่ตอนเก็บงานแล้วของเหล่านั้นมีค่าไหม ขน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 ใส่กองขยะเดี๋ยวรถเทศบาลก็จะมาเก็บแล้ว แล้วถ้าไม่งั้นก็เป็นขยะมูลฝอยรกรุงรังไปหมด ตรงนี้เราเคยสังเกตบ้างไหม เราเคยสังเกตบ้างไหมตรงรกรุงรังที่มีอยู่เนี่ย เราสังเกตไหมว่ามันมีอยู่ในเรา ไอ้รกรุงรังที่เราเก็บไว้สะสมไว้ในอารมณ์เนี่ยในบ้านเนี่ย บ้านเราเหมือนขยะที่เก็บขยะ ขยะวยะ ขยะแปลว่าสิ้นแล้วของสิ้นอายุแล้วเหมือนยาหมดอายุแล้วสินค้าหมดอายุแล้ว เหมือนของที่เราใช้มันหมดอายุการใช้งานแล้วเท้าเก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆอะไรเก่าๆที่เต็มห้องเต็มบ้านเราเราเคยเห็นมันบ้างไหม แล้วมันหมดอายุการใช้งานแล้วแต่เราเก็บใส่ตู้ไว้เต็มหมดเราเห็นที่บ้านเมื่อก่อนบ้านแม่แล้ว ลูกหลานเขาซื้อถ้วยชามมาอย่างทันสมัยของเขาแต่มาถึงยุคหนึ่งมันล้าสมัยหมดแล้ว แกก็ต้องเก็บไว้คนเฒ่าก็นอนเฝ้าของเก่าๆขยะวยะ มันจะมีอย่างนี้ เหมือนกับเทศกาลสงกรานต์วันนี้ว่าเสื่อมหมดแล้ว ถ้าธรรมดาในวันนี้ทุกอย่างที่กองขยะมูลฝอยตามวัดเนี่ยไหม มีแต่ถุงพลาสติกเต็มหมดขยะมูลฝอยเต็มหมด แล้วใครไปเต้นไปรำไปสนุกสนานอีกมีอีกไหม เหมือนเขาจัดงานจัดการสนุกสนานเพลิดเพลินอ่ะวันเดียวแล้วทิ้งอะไรไว้ ขยะวยะ ขยะ สิ่งที่เสียแล้ววยะ วัยเสื่อมไปแล้ว วันคืนเดือนปีเสื่อมไปสิ้นไปเหลือแต่ขยะวยะของท่าน มารดาบิดาก็เหลือแต่ขยะวยะ ขยะก็คือ เสื้อผ้าท่านที่เป็นขยะเก่าๆเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถาน กระดูกของท่านที่เสื่อมแล้วโดยเผาแล้วเหลือแต่ขยะวยะ ท่านเองก็สอนเรา บางคนก็ ถึงสงกรานต์ทีก็ไปดูข้างๆกำแพง หรือไปเอาไอ้อะไรทองเหลืองที่ใส่กระดูกมาดูนั่นน่ะขยะวยะ มีแต่ของเสื่อมของสิ้นแล้วเราล่ะจะไม่เสื่อมไม่สิ้นหรือ อารมณ์เราก็เช่นเดียวกันที่เราถือน่ะเดี๋ยวมันก็เสื่อมสิ้นไป ที่เราสุขที่เราถืออยู่ใช่ไหม มะม่วงที่เราถือสุกๆเนี่ย ตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้ามันก็เป็นขยะคืออุจจาระปัสสาวะ มะม่วงขนุน ที่ว่าดีๆที่ราคาแพงๆจากห้างเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนั้น ขยะวยะ สิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมวัยเสื่อมไปชีวิตสิ้นไปวัยเสื่อมไปชีวิตสิ้นไป การเวลาเสื่อมไปเสื่อมการเวลาของสงกรานต์ก็เสื่อมไปสิ้นไป คนที่เรารักก็เสื่อมไปสิ้นกันคนที่เราชังก็เสื่อมไปการเวลาที่กลืนกินชีวิตเรา มหาการ มันมียักษ์มหาการเนี่ย เขี้ยวข้างบน31ซี่ข้างล่าง30ซี่เคี้ยวกินชีวิตสัตว์อยู่ตลอดเวลามีลิ้น อยู่12ลิ้น คือ12เดือนเป็น1ปี มันเคี้ยวกินยับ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  มหากาละคือยักษ์ใหญ่ ที่มันกินชีวิตคนชีวิตสัตว์ให้สั้นเข้าไป สั้นเข้าไปปีหนึ่งปีใหม่ไทยปีใหม่สากล สงกรานต์ปีใหม่ไทยปีใหม่สากลก็กลืนกินเข้าไปขยะวยะเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไป จะมูสนักเพลิดเพลินวันนี้ใครมาเพลิดเพลินสนุกแห่แหน นั่งช้างนั่งมาไม่มีละ มีแต่ซากขี้ช้างมีแต่ซาก เหลือแต่ขยะวยะ ไม่มีอะไรอยู่คงที่เลย มีแต่ของเสื่อมไปสิ้นไปนั้นแม้แต่เมืองเนี่ยในโคราชเนี่ย พอโควิดปุ๊บเหมือนเมืองร้างเลยขยะวยะเสื่อมไปสิ้นไปเคยเจริญเคยรุ่งเรืองเคยมีคนมาก ที่เขาสาดน้ำกันสาดทิ้งสาด เสื่อมไปเหมือนเราล้างถ้วยล้างชามนะเราสาดทิ้งอ่ะ สาดน้ำก็เหมือนสาดทิ้งแบบนั้นสาดล้างสาดทิ้งสาดล้างสาดทิ้ง ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ไปสู่ขยะวยะเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไปอย่างนั้น แล้วเหลืออะไรเป็นรอยอะไรอะรู้ความรัก ความเมตตาความปราณีความกตัญญูรู้คุณยังมีรอยอยู่ พอระลึกนึกถึงท่านว่าท่านเคยเป็นพ่อเป็นแม่เรามีรูปถ่ายของท่านอยู่เดี๋ยวนี้ชีวิตท่านหายไปไหนแล้วนั่น เตียแกแม่แกไปไหนแล้ว ขยะ สิ้นไปวยะวัยเสื่อมไป มันขยับเข้าไปสู่ความเสื่อมไปสิ้นไปตลอดเวลาแม้อารมณ์เราก็เช่นเดียวอารมณ์ที่ว่าเราพอใจวันนี้ มันก็เสื่อมไปสิ้นไปทุกข์ใช่ไหม นี่นั่นมันเคยทุกข์ แล้วมันก็เสื่อมไปเสื่อมมันสุขเคยไหมเคย มันก็ไปแหละขยะวยะสุขก็เสื่อมไปสิ้นไปทุกข์ก็เสื่อมไปสิ้นไปไม่พอใจก็เสื่อมไปสิ้นไป ดีใจเสียใจมันจะเสื่อมไปสิ้นตลอดเวลาเลยอย่าเชื่อมันเราจงรู้เท่าทันมันก่อนว่าไอ้สุขนี้แลไม่นานมันจะเดินทาง เดี๋ยวมันจะต้องเดินทาง ทุกข์นี่แล มันจะต้องเดินทาง รู้ก่อนมันที่มันจะเกิด สุขเกิดมา มันจะต้องไปทุกข์เกิดมามันจะต้องไป ถ้าเห็นขยะวยะเสื่อมไปสิ้นไปเช่นนี้ นี่คือแก่นของโลกแก่นของศาสนาอยู่ตรงนี้เองไม่ใช่แก่นศาสนาอยู่ที่พิธีรีตองไปสวดมนต์ในวัดไปทำบุญในวัดไม่ใช่ พิธีอิมานิมายังหรือแห่กฐินผ้าป่าไม่ใช่ แก่นศาสนาคือขยวยะธัมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิดจงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิดจงทำประโยชน์ตนประโยชน์พ่อนท่านด้วยความไม่ประมาทเถิด มีอะไรสิ่งดีๆรีบทำเถอะ ก่อนที่จะ ไม่มีโอกาสได้ทำจะทำกับคนที่ท่านรักมารดาบิดาของท่านปู่ย่าตายายท่านที่ท่านคนเคารพนับถือ รีบทำ ก่อนที่เราไม่มีโอกาสได้ทำ ก่อนที่มันจะสายเกินไปขยะวยะเพราะวัยเสื่อมไปสิ้นไปเช่นนี้หนออย่ามัวผลัดวันประกันพรุ่ง ใครจะรู้ได้เราว่าพรุ่งนี้จะมีให้เราอีกหรือไม่ วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ มีกำไรยิ่งกว่าพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ชีวิตของเรายังคงอยู่ บางคนเทศกาลสงกรานต์ไม่ได้กลับบ้าน เข้าโรงพยาบาล บางคนโควิดเล่นงาน ศัตรูที่จะเล่นงานมนุษย์มันจะมีตลอดกาลตลอดเวลามหากาลมันจะกินคนตลอด เจ็บไข้ได้ป่วยกินคนตลอดอุบัติเหตุกินคนตลอดความตายความแก่กินคนตลอด เป็นศัตรูที่มองไม่เห็นแต่เขาเขมือบชีวิตสัตว์ชีวิตคนใครจะมุสนับสนานโครมโครมโครม เดี๋ยวเส้นเลือดในหัวใจตีบ แตก หัวใจล้มเหลวตาย <coughs> ยังสนุกไม่พอยังทำอะไรไม่เสร็จเลย จะผลัดวางประกังพูดไม่ได้เดี๋ยวคอยก่อนเธอฉันยังทำอะไรไม่เสร็จเลยไม่ หัวใจล้มเหลวแล้วจบ ตรงนี้แหละที่เราจะต้องรู้ชาวพุทธเราจะต้องมารู้ว่าวันอะไรก็ตามที่วันปีใหม่วันสงกรานต์วันเข้าพรรษาออกพรรษาวันอะไร วันสำคัญในโลกอะไรก็ตามทีเถอะ มันจะต้องเสื่อมไปสิ้นไป วันนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาไม่มีวันนั้นที่อยู่คงที่ ไม่มีวันอะไรที่อยู่คงที่มันจะเดินทางของมันอยู่ตลอดเวลา เราต้องรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันตลอดเวลาก่อน เรารีบเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลง รีบเปลี่ยนความรู้ ว่าคนที่เรารักว่าดีๆรักกันดีๆซื่อสัตย์กันดีเดี๋ยวนอกใจกันแล้ว ศรัทธาดีๆเดี๋ยวหมดศรัทธาแล้ว พอใจกันดีๆเดี๋ยวไม่พอใจแล้ว ยังดีกันอยู่เดี๋ยวเครียดกันแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยถ้าคนไม่รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะทุกข์เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไป คนก็เช่นเดียวกันว่าดีๆกับเรา เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นไม่ดีละ เรารู้ความเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลง เราเปลี่ยนยอมรับความจริงว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลง เราจะไม่เสียใจและทุกข์กับมัน อะไรก็ตามที่มันจะเกิดเรารู้ความเปลี่ยนแปลงเสียก่อนไม่ใช่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไม่ใช่ รู้ความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่มันจะเกิด ทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลง เมื่อเรารู้ความเปลี่ยนแปลงของมันแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน เรารู้จากความเปลี่ยนก่อนแล้ว จึงไม่เสียใจ แต่ถ้าคนไม่รู้จะทุกข์มาก เพราะนั้นก่อนที่อะไรจะเปลี่ยนแปลงมีโอกาสได้ทำ กับท่านผู้มีพระคุณเรา รีบทำเถอะ ก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงลาลับจากโลกนี้เหมือนพระอาทิตย์จะลาลับจาก โลกนี้ไปสู่ความมืด ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันจะต้องลาลับจากโลกนี้ไปสู่ความมืดฉากชีวิตเหมือนเรามาอยู่ในโลกนี้มาเล่นละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง ฉากลิเกมันไม่ได้อยู่หน้าโรงตลอดที่มันต้องเข้าโรง นี่ฉากชีวิตคน อย่าคิดว่าสิ่งที่มีอยู่จะป้องกันได้อย่าคิดว่าเงิน อย่าคิดว่าสามีภรรยาบุตรีบุตรพ่อแม่จะป้องกันได้อย่าคิด แม้พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้น มีหมอดีที่สุด มีคนรักมากที่สุดทั้งประเทศแต่ท่านก็ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วเหมือนพระอาทิตย์ ที่อัสดงคต สู่ปัตตภีดล ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว เราจะได้ไม่ประมาทในชีวิต มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีงามในโลกรีบทำก่อนที่จะหมดโอกาส โอกาสยังเป็นของท่านเสมอ ถ้าเมื่อยังมีลมหายใจอยู่ การเวลามันเปลี่ยนไป เราใช้การเวลานั้นเพื่อทำประโยชน์สูงสุดของชีวิต ชีวิตจะมีค่าสูงสุดมีประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุด ชีวิตนั้นถึงจะเป็นชีวิตที่มีค่าสูงสุดชีวิตไร้ค่าสูงสุดคือชีวิตที่เหมือนสวะเหมือนหมาเน่าลอยน้ำ หมาเน่าลอยน้ำ ตัวมันก็มีใครพึ่งพาอาศัยไม่ได้ เป็นอาหารแก่คนก็ไม่ได้เป็นอาหารแก่แร้งกาหนอนเท่านั้น และหนอนอาศัยมันก็ต้องตายจมไปในท้องทาราเท่านั้น อย่าทำตัวเหมือน สุนัขลอยน้ำหมาเน่า จงทำตัวมีค่ากว่านั้นชีวิตเป็นของเราแล้วทุกคน มีสิทธิ์ในชีวิตนี้มีสิทธิ์ใช้ชีวิตนี้ มีสิทธิ์ใช้อะไรในโลกนี้รีบใช้สิทธิ์นั้นก่อนจะหมดสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ ท่านใช้สิทธิ์ที่มีอยู่แล้ว ท่านในบางที่สูง เลิศประเสริฐ เหนือโลก เข้าใจโลกตามโลกนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราเปลี่ยนความรู้ว่าทุกโลกมันจะต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้หนอ ไม่มีการเวลาอะไรที่อยู่คงที่เลยเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วเราก็ไม่ประมาทหลงเพลิดเพลินอยู่ เห็นตามเป็นจริงเช่นนี้แล้วก็รู้แก่นศาสนา ผู้นั้นที่ว่าผู้เข้าถึงคำสอนศาสดาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเพราะรู้ว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงดังนี้แลยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติยวโนสุขังภาลัง มันเปลี่ยนเร็วจริงเหรอ เมื่อกี้นี่หนาวอ่ะ